เอ้ยคือว่า พี่ชนหนูทำไมอ่ะ
พี่เข้าใจผิดแล้ว
พี่เข้าใจผิดหรือเปล่าพี่ชนหนูทำไม
พี่เข้าใจผิดแล้ว ครับ
รถข้างหลังใคร
ผมจะไปแต่งหน้าครับ
ผมจะไปแต่งหน้าเจ้าสาว
จะไปแต่งหน้าค่ะเอาคนผมขึ้นมา
ครับ ไม่มีใครครับพี่ นี่มันเข้าใจผิดแล้วแหละ
เอ้ย คืออะไรอ่ะ คือ มันชนทำไมอ่ะ พี่ชนหนูทำไมอ่ะ พี่ชนหนูทำไมอ่ะ
พี่เข้าใจผิดแล้ว
พี่เข้าใจผิดหรือเปล่าพี่ชนหนูทำไม
พี่เข้าใจผิดแล้ว ครับ
รถข้างหลังใคร
นี่ครับนี่มาดูใน
น้องบอสค่ะทำไมคะ
น้องบอสครับ
บอสไหนครับ
พี่หนูเป็นช่างแต่งหน้า
นี่ครับ
พี่แล้วพี่ไปทำอะไร
ผมจะไปแต่งหน้าครับ
ผมจะไปแต่งหน้าเจ้าสาว
จะไปแต่งหน้าค่ะเอาคนผมขึ้นมา
ครับ ไม่มีใครครับพี่เข้าใจผิดแล้ว
พี่เข้าใจผิดหรือเปล่าหนูเป็นช่างแต่งหน้านะ
ครับพี่เข้าใจผิดแล้ว
พี่ผมไหม
พี่เข้าใจผิดแล้ว
พี่หนูเป็นช่างแต่งหน้านะ พี่เข้าใจหนูผิดเปล่า
ถ่ายเลขทะเบียนไว้ เออถ่ายเลขทะเบียนไว้
เฮ้ย
ตัว
คือเมื่อเช้านะคะ คือเราจะไปแต่งหน้าเจ้าสาว คือจะไปแต่งหน้าเจ้าสาว แล้วก็คือไปรับน้องช่างผม รับน้องช่างผมที่วัดสอนประดิษฐ์ พอเรารับน้องช่างผมเสร็จแล้วเราก็ออกมาจากซุ้มวัด พอเราออกมาจากซุ้มวัดอะได้ประมาณ100 เมตร ก็จะมีรถ มีรถเก๋งซีวิคคันสีบรอนซ์นะคะ ก็คือสีเงินขับ ตรงมา
ใช่ คือขับตามท้ายมาเลย
ใช่เพราะ
ตามท้ายมาเสร็จแล้วเขาก็เบี่ยงออกขวาแล้วก็ปาดหน้าเรา ซึ่งผมก็ไม่ได้ขับเร็วแล้วก็ขับอยู่เลนซ้ายด้วย ครับ พอปาดหน้าเสร็จทีนี้ ผมก็ เขาลดกระจกมาเหมือนแบบตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะถามทางอะไรอย่างงี้ผมก็ลดกระจกฝั่งคนนั่งนะครับ เพื่อถามเขาก็บอกว่า อ่าขอคนของเขาคืนเขาบอกอย่างงี้ขอคนของเขาคืนอะเราก็งงอะไรอะเราจะไปทำงานกัน
เราก็งงใช่มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วเราก็เลยขับรถออกมาเลย
อาใช่ ใช่ซึ่งน้องที่ทำผมเขาเป็นผู้ชายนะครับอาใช่ไม่ซึ่งเราไม่มีผู้หญิงในรถนอกจากแฟนผมคนนี้เลยก็
ผู้ชายนี่คือผู้ชายแท้ๆหรือว่า
ไม
เป็น
่เป็นสาว
เป็นสาว
สาวสอง
สองค่ะ
ใช่
แต่น้องก็ยืนยันใช่ไหมว่าไม่
ไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จักเลย
ยืนยัน ว่าไม่รู้จัก ใช่
ทีนี้ คือทีนี้เราก็เลยขับหนีขับหนีมาเพราะว่าเขาไม่โอเคแล้วอะคือมันไม่ใช่แล้ว
หนีมานี่หนีไกล
ไม่ไกลนะครับไม่ไกล
ก็ไม่ไกลมากแล้วเขาก็กวด
ไม่น่าจะสักโลหนึ่งหรือไงไม่แน่ใจนะครับแล้วเขากวดมาคือชนท้ายเลย
ใช่
เขาชนท้ายเราตุ้ม
พอชนท้ายใช่
ชนท้ายเราปุ๊บ แต่ว่าเราก็เหมือนพยายามที่จะหนีเพราะว่าเขาชนเราก็ตกใจเราก็หนีมา
ใช่เราก็ ตกใจแล้วก็ยิ่งหนียิ่งขับหนีอีก
ใช่หนีมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือขับตามกันมาเลยอะครับแล้วทีนี้เขามาปาดหน้าเราอีก
ใช่แล้วเขาก็ปาดหน้าเลย
ใช่ตรง
ปาดหน้าจอดรถเลยค่ะ
คือตอนปาดหน้าก็คือในคลิปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพอใช่พอ
ใช่ในคลิปเลยใช่ตรงยูเทิร์นนั้นเลยใช่ครับ
ก็คือ เราก็หนีเราก็หนีมาอีก
คราวนี้เราหนีคือเขาก็ตามนะครับ
ก็ตามแต่รอบนี้คือตามไม่ทัน
แต่เหมือนมันจะมีพวกรถเยอะ แล้วเขาก็ตามไม่ทัน
เพราะว่ามันมีเหมือนรถพ่วงรถใหญ่ด้วยแล้วเหมือนไฟแดง
ใช่ ใช่ครับเราก็เลยหนีมาพ้น
คือรอบสุดท้ายนี้คือตามไม่ทัน
ใช่
เราก็รีบไปบ้านเจ้าสาวเลยอะค่ะ
หลังจากทำงานเสร็จเราก็รีบมาที่สถานีโรงพักเลยเพื่อที่จะมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับทางตำรวจเลย
อาใช่
คือที่เราออกมาเตือนภัยส่วนหนึ่งก็คือเราอยากหาตัวคน
ใช่อยากขอโทษ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพื่อที่จะ ให้เขามา
ยัง ให้เขามา
ใช่เขาให้เขามารับผิดชอบ
ขอโทษแล้วก็รับผิดชอบใช่
มาเคลียร์กันให้เข้าใจนะว่าเออแบบไม่ใช่คนที่เขาตามหาแล้วคุณเข้าใจผิดนะแล้วคุณมาทำแบบนี้
ใช่เราเสียหายอะ
ใช่ใช่ก็คือเราเสียหายรถเราไม่เคยแบบมีประวัติชนแล้วอยู่ดีมาตั้งคือแบบมันจงใจอะพี่มันจงใจเหมือนพยายามฆ่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่า
ใช่ พยายามชน
เราต้องออกมาเตือนภัยอะพูดถึงว่าถ้าปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยลอยนวลใช่แล้วมันก็เสียขวัญด้วยนะคะพูดถึงว่า